ชุษณะเขาก็บอกค่ะว่าคุณหมอยศพรเป็นคนช่างฝันเก่งพอๆกับฝีมือผ่าตัดเลยนะคะ
ทำไมคุณถึงไม่เล่าเรื่องผู้หญิงที่ชื่อสนธิยาให้คุณองค์กับคุณแอร์ฟังล่ะครับ
ผมไม่อยากเพิ่มเรื่องปวดหัวให้คุณแอร์ฮะ ยิ่งถ้าเธอรู้ว่าคนนี้เป็นเมียลับของคุณพ่อเธอเนี่ย บ้านอยู่ใกล้ๆกับบ้านเธอเนี่ย เธอจะยิ่งคิดมาก
ทำไมคุณถึงมั่นใจนะ ว่าสนธิยาเนี่ยเป็นเมียลับของคุณพาน
เพราะผ้าเช็ดหน้าที่คุณองค์เก็บได้ครั้งก่อนเนี่ย ปักอักษรย่อว่าสอนอ คุณจีบอกว่าของคุณพาน ชื่อเต็มๆว่าสายสนม แต่ตอนนี้ผมมั่นใจแล้วนะครับ ว่าคือสนธิยา
ผมไม่เชื่อนะครับ ว่าสนธิยาเนี่ยจะเป็นเมียลับของใครทั้งสิ้น เธอดูบริสุทธิ์ผุดผ่อง และเธอก็ตื่นกลัวคน เกินกว่าจะเป็นเมียลับของใครได้
หมอยศพรเพื่อนของหมอชุสนาเนี่ย ดูจะเป็นคนโรแมนติกเข้าขั้นซุปเปอร์โรแมนติกเลยนะ ขนาดหมอชุสนาของแอเนี่ยโรแมนติกแล้วนะ
พี่โอ่งอ่ะพูดอะไรก็ไม่รู้
อ้าวพี่พูดอะไรเหรอ
ก็เมื่อกี้พี่โอ่งบอกว่าหมอชุษณะของแอของแอที่ไหนล่ะคะ
ก็พี่พูดไปก่อนนะฮะอยู่กันสองคนพี่น้องอายอะไรเรา
ถ้าอย่างนั้นแอขอถามพี่โอ่งบ้างดีกว่าค่ะว่า และตอนนี้พี่แสงของพี่โอ่งเป็นยังไงบ้างคะ พี่แสง
ใช่
อ๋อ นี่พี่จักรค่ะ ร้อยตำรวจเอกประจักษ์ลูกของคุณลุงแสงเองค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมรู้จักคุณโอ่งก่อนพบตัวจริงซะอีกเพราะว่าน้องแสงเนี่ยเล่าให้ฟัง พอดีวันนี้แสงกับคุณอาอุไรมาเยี่ยมคุณพ่อผมที่โรงพยาบาล อพอดีโชคดีนะครับที่เจอคุณโอ่ง ครั้งแรกผมตั้งใจว่าจะแวะไปทานอะไรสักหน่อยยังไงผมฝากไว้ด้วยแล้วกันได้ไหมครับ
ได้ครับ
แสงกลัวคุณแม่เขาจะรู้อะค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องห่วงนะยังไงยังไงพี่ยังไม่ขึ้นไป พี่กะว่าจะแวะไปหาเพื่อนแถวนี้สักพักหนึ่งเออคิดว่าสักสี่สิบนาทีแล้วเราเจอที่เดิมโอเค
ขอบคุณพี่จักรมากเลยค่ะ พี่จักรน่ารักจังเลยอ่ะ
ถ้าเกิดพี่ไม่น่ารักนะ แม่ของเจ้าโอ๊ตหลานของเราอ่ะ ก็คงไม่รักพี่อย่างนี้หรอกนะ
แสงเล่าเรื่องของเราให้พี่จักรฟังเหรอครับ
ค่ะ แสงไว้ใจพี่จักรและอีกอย่างหนึ่งอ่ะแสงก็อยากให้พี่จักรเขารู้ความจริงจากคุณพ่อคุณแม่ด้วย ว่าทำไมท่านถึงตั้งแง่กีดกันแสงกับพี่โอ่งอ่ะ
ให้ได้เรื่องอะไรบ้างจ๊ะ
ก็ แค่รู้ว่าที่บ้านพี่โอ่งมีความลับ ที่น่าอับอายอะค่ะ
แล้วมันอะไรอ่ะ อะไรคือความลับที่น่าอับอายของบ้านพี่อ่ะพี่ก็ไม่รู้ ความจริงอ่ะคุณพ่อคุณแม่แสงอ่ะ อาจจะพูดอะไรหนักหนากว่านี้ แต่แสงไม่อยากให้พี่มีความรู้สึกแย่ไปกว่านี้ใช่ไหม
อยากบอกว่ารักเธอเหลือเกิน
สวัสดีครับคุณหมอ เป็นหมออยู่ดีๆเคยกลายมาเป็นคนไข้ได้นะฮะ อ๋อ นี่ฮะ ผลไม้สำหรับคนไข้อย่างคุณหมอ
ขอบคุณที่อุตส่าห์มาเยี่ยมแล้วของดีมาให้นะครับ
นี่คุณหมอพูดอย่างจริงใจหรือเปล่าฮะเนี่ย
ถ้ามาอย่างจริงใจผมก็ต้อนรับอย่างจริงใจครับ
เสียดายนะฮะ ที่วันนั้นผมกลับบ้านไม่ดึก ถ้างั้นผมก็คงทันช่วยคุณหมอ คุณหมอคงไม่ต้องมาสะบักสะบอมอย่างเงี้ย
ดีแล้วล่ะครับที่ไปไม่ทัน เพราะถ้าเกิดไปทันเนี่ยผมจะรู้โจ่งแจ้งเกินไป ว่าใครเป็นคนจ้างพวกอันธพาลมารุมทำร้ายผม
คุณหมอพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงอ่ะ
คุณก็รู้ความหมายดีไม่ใช่หรอครับ ความจริงมันอยู่ในใจคุณ
กันได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ คุณหมอก็จะยกให้ผมเป็นคนจ้างไอ้พวกนั้น งั้นผมขอบอกคุณหมอไว้ตรงนี้เลยนะว่าทีหลังอย่ายุ่งกับแอะอีก ไม่งั้นคุณหมออาจจะหนักกว่าที่เห็นอยู่นี่
เก็บเอาคำขู่ของคุณกลับไปเถอะครับ คนอย่างหมอชุษณะ ไม่กลัวหมารอบกัดหรอกครับ ที่ผมไม่แจ้งความให้ตำรวจจับคุณเนี่ย เพราะว่าผมเห็นแก่คุณแอะ
แกมาที่ทำไม
ก็มาเอาค่าแรงที่คุณค้างเขาไว้ครึ่งหนึ่งอ่ะนัดว่าจะเอาไปให้แล้วหายตมเลยอ่ะ
ก็ ฉันลืมอ่ะ แกไม่รู้เหรอแถวเนี้ยมันใกล้โรงพยาบาลไอ้หมอที่แกทำร้ายมันอยู่อ่ะฮะ
รู้ ทำไมผมจะไม่รู้
รู้แล้วแกมาทำไมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเอาเงินให้แกเอง
แน่นะคุณ ที่เก่าเวลาเดิม ไม่เช่นนั้นนะ จะหาว่าผมไม่เตือน
นี่ถ้าจะบ้า
หน่อยไปเร็ว เร็วเร็ว ขุดเพิ่มขุดขุดขุดเข้าขุดเข้า ขุดขุดแรกขุดแรกเออเดี๋ยวให้ต้องขนรีบขนเลยต้องไปล้างเร็วเร็ว เร็ว เร็ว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 เลย ช่วยหน่อยช่วยกันนะ
อยากให้ให้มันลึกๆไปตรงนี้หน่อยนะครับ ให้ดูดูให้มันดูลึกหน่อย
แล้วเดี๋ยวเอาทำ
เออไอ้ยอดอยากให้มาดูไอ้ตรง ปากทางเข้าเลยนะจะดูแลอะไรที่มัน คุ้ม บังๆมันหน่อย
ได้เดี๋ยวผมจะมีทำเป็นที่ปิดแล้วก็เอาไอ้ปูนพางไว้ทำเป็นพื้นเลยครับ นะครับให้มันเรียบ ท่านครับ คุณเอมาครับ เฮ้ย เอา ลงไปก่อนเร็ว
แอ๊ะมาทำไมที่นี่อะลูก
แอมมาเดินเล่นนะคะแล้วคุณพ่อมาทำไมอะคะ สงสัยจะให้นายยอดทำอะไรกับกระต๊อบนั่นใช่ไหมคะ มีอะไรเหรอคะ
เออเปล่าไม่ไม่มีอะไรนะ พ่อมาเจอยอดเขาจะมาสั่งงานกันเรื่องอื่นน่ะ
แอสงสัยตั้งนานแล้วค่ะว่าคุณพ่อมีกระต๊อบนี้ไว้ทำไมอะ ว่างๆแอมมันนั่งเล่นนะคะ
ไม่ได้นะ ลูกจะเข้ามาบริเวณนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลย
ทำไมอะคะ
ทำไมอะ ที่บ้านเรามันกว้างขวางไม่พอเหรอ แล้วที่นี่มันเปลี่ยวนะลูก